เคมาคลิป อีกคลิปหนึ่ง วันนี้อัดไป4คลิปป่ะเนี่ย4คลิป4 ID หรือเปล่านะ อาจจะไม่ใช่4คลิปอาจจะแค่3คลิป แต่ก็เล่นวน อาจได้ครบ4คลิปเลยปะ4 ID มีหลาย ID มากค่ะ แต่บาง ID ก็ไม่ใช่ดีแล้วนะ วันนี้ก็มาเล่นยอนค่ะ แม่แบกแค่คัดนี่หว่า มาเล่นยอนในแรงจะเล่นเอาโปรไฟล์หยาน ถามว่าเราได้ skin หยานยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่เอาจริงๆเราก็ไม่อยากได้อะ เพราะกิจกรรมไม่ทำยากต้องเล่นกับเพื่อนต้อง10ตา10เกม ใครมันจะว่างมาเล่นกับเรา แล้วก็เลยตัดสินใจไม่เอาก็ได้ อีหยานเราไม่ใช่เมนหยาน เราไม่ใช่เมนหยาน ถึงจะมีก็เอาเถอะ มีเอาไว้ก็เอาไว้ประดับคลังประดับไอดี มี skin ถึงจะไม่ใช่ main แต่ก็เอาไว้ประดับไอดีอะทุกคน ไปหาสลามมะนาวแบบ ดูเล่นไหนบ้างเนี่ย อีกอันหนึ่งไปไหน โอ้ ฮะ หาสลามมะนาวไม่เจอว่ะ โอ้โหอยู่เลนล่างพระเจ้าจอร์จ เวนกรรม โอ้ยเน็ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยอินเทอร์เน็ต อ๋อฮะ ไม่ตายวะ อีชินายหนังเอ้ยหนังเหนียวเหลือเกินอ่ะ โอ้ยเน็ตเน็ตอินเทอร์เน็ตเน็ตแดงค่ะเน็ตแดงทำไมช่วงนี้เน็ตมันไม่ดีเลยวะ เน็ตก่อยเลยอะ จะเข้าไอดีเฉพาะตอนที่มันจำเป็นอย่างเช่นมี quest ประมาณนั้น
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
โอ้ยโดน first ไปแล้วทีมเรา ลาแหลกได้ไหมเน็ต แหลกแล้วมันชอบแบบลายตาเหลือเกิน ตายซะรำคาญ หน้าหมันไส้ เรามีนางเกี่ยวกันนั่นแหละ โอ้ย เอาให้เน็ต
ความปรารถนาอันแรงกล้า
อินเทอร์เน็ตคอย
ของข้าเต้นต่อไป
เน็ตบ้านคือแบบ
Enemy has been defeated. ดีมาก
พอยังชั่วเน็ตเขียว FPS จะตกก็พอ ขอร้องล่ะอย่าตก
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
มีนาช่วยฉันที
An enemy has been defeated.
ไอ้เราก็เกือบตาย
You have defeated an enemy.
ฟิกเกอร์ไปเลย มีนา
ถอยถอย
ถอยก่อนไหมเพื่อน
ถอยถอย
ถอยเถอะถอยถอยถอย
An enemy has been defeated.
แม่นยำหนึ่ง เอ้ย มีนาออกมาก่อนจะตาย เฮ้ยอยากได้ skin อย่างนี้จังแต่มันเป็น skin ของคนผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่นี่ดีนะได้ skin ยอนด้วยเป็น skin ปีกสวยอะ ไม่โดนอีก เฮ้ย มีนาอย่าโดนอะไรเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนา
ระวังดาวตก
อะไรของเอ็งวะเทลแตกไปซะ ข้อหาห้าวห้าวห้าว ห้าว
แนวป้องกัน
มันยิง
หายไปแล้ว
แบบว่า
Has been defeated.
อุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บอกกับตนเองว่าไม่เป็นไร
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ยัด
An ally has been defeated. Ultimate.
ชิปเก่ง กดตีธรรมดาก็แรงอยู่ โอ้ยแล้วกดผิดป่าวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออต้องแบบนี้แหละ เกือบแล้ว ตั้งค่าผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่โดนใครเลยอ่ะ
ข้าเต้นต่อไป
อุ้ย งานเข้าแล้ว แรงมันก็จะตึงๆหน่อยนะคะทุกคน
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ดีนะที่แรงยังไม่สูงมากถ้าแรงสูงมากฉันคงดังไม่ไหว เพราะเจอแต่พวกกระปวย ไม่อยากจะพูดว่าเจอแต่พวกอะไร ถ้าใครแรงคนก็จะรู้ดีนะ เราป้อมแม่ง ไปรอละโอเค จัดการเที่ยวนานก่อนดีไหม อะไรลุกอะไร อะไรของเองวะ อะไรของเองวะ ฮะ ไหวปะวะมาหลอช
เลนดักระวังด้วย
แต่มีนาข่อยจะไหวไหมไหวปะมีนา มีนาโอเคมีนาแย่งฉันไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ก็ดีแล้ว มีนา4 คิวนะ แล้วนางไม่ออกของโรมอ๋อมาหลอดโรมิ่งโอเคข้าก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีนามันไม่ออกของโรมวะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ย จะเอาไหมล่ะลุก เฟี้ยวมากไหม คิดว่าตัวเองเฟี้ยวมากหรือ จะโดนสตันไหมวะคุณ จะโดนสตันไหม เรา เก้าเรา อะไรของเอง อะไรของเอง อะไรของเองวะ อะไรอุ้ยลืมไปเมื่อกี้นี้ไปกดเป้าหมายผิดไปกดเลือกป้อม ก็กลายว่าฉัน เมื่อกี้ไปกดยิงป้อมก็กลายเป็นว่าฉัน ยิงศัตรูฉันใช้ป้อมยิง เออช่างมันเถอะกดแล้วก็ช่าง ไม่โดนยังไงวะ โอ้ยอยากชัตดาวไอ้แพนด้าว่ะ
เวด้าเป็นมาก
หมั่นไส้แล้วนะ แพนด้าไปไหนวะ
An ally has been defeated.
โดนปะ ว่าไม่โดน โดนก็บ้าละ
ถอย
แพนด้ามันตายยากตายเย็นจริงๆเลยว่ะ
ถอย
สักครู่นะทุกคนตั้งหลักก่อน เดี๋ยวตุย เสียงว่าฝั่งฉันน่าจะไม่รอดหรือเปล่า
เราควรรู้จักเคารพและสำนึก
พี่ซันแม่ง อะไร อะไรของเองวะ อะไรของเองอะไรรุกเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะสไลด์ให้เป็นหนอนเลย อยากโดนมันล่ะ เอาเข้าไปจะโดนไหมล่ะ อีช็อตไหม ไม่โดนไม่ตาย เออ ยิงไปไม่ตายด้วยเจริญ กลับบ้านแป๊บ ไม่อยากห้าวมากเป็นแครี่เราไม่ควรห้าว จืดจืด ไม่โดนอีกแล้วมันชอบหลบ
ความปรารถนาแรงกล้า
ใช่ไหมเดี๋ยวอันติดเดี๋ยวใช้ skill สองต่อหน้ามันซะเลย
An enemy has been defeated. Double kill. ไม่อยากจะเชื่อ Legendary.
โดนเว้ย เอาสักหนึ่งหน่อยไหมสักหน่อยเป้า แรงนะบอกเลยว่า late game ยอนแรงโคตร แรงยังไงน่ะเหรอ ก็คือลูดหายไงลูดทีหนึ่งหาย ลูด ลูด เอานี้ไป หายหมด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  หายหมดหายหมดหายหมดโอ้ไม่เอาแล้ว
Triple kill.
องค์เทพี
Your team has destroyed a tower.
โอ้มันไม่หายหมดอ่ะมันมีเกาะ ไม่อยากสร้างเกาะเว้ย
Your team has destroyed a tower.
เอามันเอามัน กำ จบได้ปะวะ จบไม่ได้กำเอ้ย
Legendary.
จบไม่ได้ เออไม่เป็นไรเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
อะไรของพวกเองเนี่ยฮะฮะ
Legendary.
ตาย
Kill. An enemy has been defeated.
ถึงจะไม่ได้ mega kill ก็เถอะ แต่ก็ชนะแน่
Ultimate.
ๆลูกมันจะมากันป้อมมาว่ะเอาได้ปะเถอะ กันได้ไหมครับ กันได้ปะล่ะไม่ได้ จบเกมค่ะทุกคน กันไม่ได้แล้วนะจ๊ะไอ้หนู ยอนแรงค่ะทุกคนบอกตามตรง ต้นเกมไม่แรงมากแต่ late game นี่โคตรแรงเลย แรงยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะทุกคน late game แรงชิบเป่งอะลูด ยิงลูดอะ ยิงลูดหายอะค่ะทุกคน วันนี้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วค่ะทุกคน กะว่า stream Genshin แหละแต่ขอพักก่อน มันเหลืออีก quest เดียว Genshin ไม่รู้ว่ามีกี่ quest นะ quest เมืองใต้นะเมืองใหม่อะแต่ก็ไม่อยากจะเล่นเลยซ้ำ เพราะว่า แบบ แต่ละ quest มันใช้เวลาทำนานทุกคนเสียเวลา อย่างนี้ ก็ได้ เองก็ได้มั้ง ประมาณนี้ นะคะทุกคน ก็ skin ก็สวยเท่แหละชอบสีเราชอบสีแบบเนี้ยคือเราอยากได้ skin ยอนนี้อันนี้มากเลยแต่แบบไม่อยากซื้อเลย ไม่มีเงินนะ เอาเงินไปกินข้าวก่อน โอเค ก็จบไปแล้วกับยอน นะจ๊ะ ทุกคน โอเคเรียบร้อย ก็ได้สไลด์มะนาวมาอีก เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ก็ได้หยานนะคะ หยานง่วงนอน เดี๋ยวได้ไปนอนแน่นอน นอนที่อื่น เดี๋ยวจะมาเล่นหลัง ไม่240บวก40เป็น8 280 20 300พอดีเลยนี่หว่า โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ